นี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับสองเดือนเต็มๆครับพี่น้องครับนี่ ที่น้ำท่วมอยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับผมนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่สร้างความเสียหายนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับมื้อนี้ครับเป็นมื้อแรกนะครับที่ผมลงมาสำรวจพื้นที่อยู่หม่องนี้เนาะรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม อุ้ยเป็นตาหน่ายครับ เอาเบื้องต้นทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับที่มีชื่อว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับผมนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผมนี่ครับผม หลังจากที่ผมได้เกริ่นนำนะครับกับพี่น้องป้องไปนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับห้วงระยะเวลาสองเดือนเต็มๆนะครับที่น้ำท่วมอยู่ในพื้นที่หม่องนี้ครับผมตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในพื้นที่ของโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของเรานะครับผมเนาะหลังจากคลิปหลังสุดนะครับที่ถ่ายอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ เป็นช่วงระยะเวลานะครับน้ำกำลังเริ่มท่วมอยู่ในพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกน่านห้าเก้านะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคจากซิโต้นะครับหลังจากนั้นสองเดือน ก็บ่สามารถลงมาในพื้นที่หม่องนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมไปเบิดนะครับซึ่งตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณคันนานี่เนาะ ซึ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะครับประมาณปลายไผ่ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งความเสียหายเบื้องต้นนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับ นี่ก็คือต้นไผ่ที่เขาปลูกทั้งเบิดนะครับอยู่ข้างคันแท่หน้านะครับอยู่ข้างกุดเนาะ นี่ ต้นไผ่ที่มีชื่อว่าไผ่ซางมนครับซึ่งเขาทำการปลูกไว้นะครับนี่ ประมาณยี่สิบกอครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยตายเบิดเลยครับนี่ทั้งเบิดยี่สิบกอนี่เนาะ อ่าซึ่งเขาก็ได้เรียนรู้นะครับว่าเอ่อสำหรับไผ่ ซางมนนะครับนี่เนาะกับน้ำนี่บ่ถือกันครับและนอกจากนั้นนะครับต้นยางนาบางส่วนนี่ครับนี่ต้นยางนาบางส่วนนี่ ก็ตายลงครับนี่ แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่มีอีกหลายๆต้นนะครับที่บ่ทันได้เป็นหยังเนาะ นี่ซึ่งเฮามีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ เป็นแบบโคกหนองนาโมเดลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาทที่นี่ผมสิขออนุญาตเป็นกล้องนานะครับในการถ่ายทำให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับพื้นที่นะครับหลังจากที่น้ำท่วมมาแล้วสองเดือนสิเป็นจังไดนะครับนี่เนาะ เพื่อสิให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นภาพเนาะเฮาไปสำรวจกันเลยครับผมไปครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับนี่เฮาเริ่มจากบริเวณตรงนี้ครับบริเวณร่องน้ำบริเวณคลองน้ำ หรือว่าภาษาอีสานบ้านผมนะครับเอิ้นห้องเหมียงเนาะครับนี่เนาะ ซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับที่ผมมีโอกาสนะครับได้มาถ่ายทำนะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับผมก็ถ่ายทำให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งนะครับสำหรับบริเวณ คลองน้ำนะครับหรือว่าบริเวณห้องเหมียงที่ผมได้ทำการขุดนะครับตรงบริเวณกลางที่นาของตัวเองนะครับในการบริหารจัดการน้ำเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ้งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับนี่เนาะเห็นแต่ธงปิวแวนแวนอยู่นี่ครับผมนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับธงแฮปปี้การเกษตรของเราครับผมนี่บุ้ยขักปันยังครับผม ซึ่งพื้นที่มองนี้นะครับพี่น้องครับนี่ เอาบ่สามารถสิเข้ามาได้นะครับซึ่งความสูงของน้ำนะครับประมาณ สองถึงสาม เมตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ เฮาจึงบ่สามารถสิเข้ามาในพื้นที่หม่องนี้ได้นะครับ ก็มีแต่พี่น้องป้องปายนะครับเพิ่นมาใส่ด่างใส่ม่องเนาะเพิ่นขี่เหือ มานะครับในการมาหาปลานะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะครับนี่เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยต้นแค่เฮากระต่ายครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาส่วนน้ำสิเลิกน้ำสิสูงปานไหนครับบัดนี้เฮามาเบิ่งกันตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่คือเขี้ยผักบุ้งครับผมนี่ นี่ครับผักบุ้งยืดขึ้นนะครับนี่เนาะไปทั้งต้นแค่ครับผมเพิ่น ปลายแค่ดอแด้เลยทีเดียวนะครับผมนี่อุ้ยท่วมหัวยืนมือครับพี่น้องครับนี่เนาะ น้ำจักมาจะใส่น้ำอีพออีแม่เนาะครับนี่เนาะ เอานะครับเฮายางสำรวจกันต่อครับพี่น้องครับนี่ นี่ข้างบักทั่วครับผมนี่ผลปรากฏว่า ได้เก็บอยู่เทือสองเทือ น้ำสวดมาเรียบร้อยเบิดเลยครับผม สำหรับข้างบักทั่วปีเนาะ เอาบาทที่นี่เข้ามาเบิ่งความเสียหายนะครับ ของข้าวที่เราไม่ได้เกี่ยวครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะนายให้ครับผม นั่นก็คือข้าวครับน่านห้าเก้าครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่เห็นตะป้ายอุ้ยเป็นตะนายให้ครับพี่น้องครับนี่ เอามาเบิ่งต่อเฟี้ยงบาทนี่อุ้ยนี่ครับนี่ คักบ่พี่น้องครับนี่ สำหรับข้าวน่านห้าเก้าครับเตี้ยหอมต้านทานโรคของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับจำนวนสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเขาแปลงนี่ครับผมน่านห้าเก้าของเรานะครับก็ทำการหว่านปุ๋ยในรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเอาหมากเอาผลเนาะ และนอกจากนั้นนะครับฉีดปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ได้ทำการฉีดยานะครับเพื่อที่จะป้องกัน เพลี้ยแมลงนะครับแล้วก็โรคข้าวชนิดต่างๆนะครับสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับสำหรับแปลงข้าวน่านห้าเก้าของเรานะครับ แต่ว่าผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ยเห็นแต่ต่อเฟี้ยงเอาเอายางลงไปสำรวจแน่จักหน่อยครับนี่ นี่ ก็ย้อนสองเดือนที่ผ่านมาเนาะครับนี่เนาะ เอ่อทำใจบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องนี่ทั้งเบิดประมาณสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ คันบ่ท่วมนะครับก็คงสิเป็นเงินหลายหมื่นหลายแสนเลยทีเดียวนะครับผม เอาก็ต้องทำใจเนาะครับนี่เนาะบ่ท่วมเฉพาะเฮาดอก หน้าพี่น้องปองปายนะครับ หลายๆหมู่บ้าน หลายๆตำบลหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดก็ท่วมคือกันครับพี่น้องครับนี่เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้บริเวณ แม่น้ำซีครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าปีใดน้ำดีน้ำหลากนะครับ เหตุให้พื้นที่อยู่หม่องนี้นะครับท่วมเป็นประจำนะครับ ส่วนหนึ่งพ่อพี่น้องนะครับที่เป็นเกษตรกร ชาวนานะครับก็ต้องทำใจเนาะอย่างเช่นปีนี้ก็คือกันนะครับ เอาเฮาก็มาเริ่มกันใหม่กันแล้วกันนะครับสำหรับฤดูกาล นาปังนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งก็มีพ่อพี่น้องป้องไปนะครับเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ โบกธงขาวแล้วนะครับว่ายอมแพ้นะครับสำหรับเรื่องของราคาข้าวนะครับที่ตกต่ำเนาะและนอกจากนั้นนะครับ ราคาปุ๋ยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับในการบริหารจัดการ เรื่องของการทำนานะครับ ค่อนข้างที่สูงว่าสันว่า แต่ในความคิดของผมนะครับ ก็บ่ได้อาศัยตรรกะอิหยังมากมายนะครับเพียงอยากสิบอกว่า ชาวนา ขันบ่เฮ็ดนาก็จักสิเฮ็ดหยังนะครับผมเนาะ ดังนั้นก็สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันแล้วกันในการสิลุยกันต่อไปนะครับผม เอาครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของการเฮ็ดนาปังนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เนาะ สิเฮ็ดสายพันธุ์ใดแน่นะครับแล้วก็สิมีขั้นตอนวิธีการต่างๆจังใดนะครับเอากับฝากพี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล นะครับซึ่งเฮาก็มีสโลแกนว่า ยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนานะครับเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาฝากท้ายสุดนะครับในการติดตามช่องกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดหมากกระแหล่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่างๆนะครับที่เฮาได้ทำการอัปโหลดในแต่ละมือเนาะครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สู้ครับสู้พี่น้องครับลุยกันต่อไปครับผม